สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Channel แปดบันเทิงนั่นเองค่ะ วันนี้โบกัสจะมีข่าวอะไรมาฝากให้กับคุณผู้ชมบ้างงั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ
สนับสนุนโดยแป้งฝุ่นโปร่งแสงบองโค คุมมันหน้าเรียบเนียนตลอดทั้งวัน แก๊กนภัสนันร่วมเปิดร้านทำผมครบวงจรจีว่าบิยอน เชฟพลร่วมเผยเคล็ดลับความอร่อยกับเมนูใหม่แบ็คแคนยอน
อีกหนึ่งข่าวนั่นเองค่ะนะคะ บอกได้เลยว่ากับงาน grand opening นะคะ ร้านจีว่านะคะ กับร้านทำเล็บเสริมสวยสปานะคะย่านเอกมัยนั่นเองค่ะนะคะ บอกได้เลยว่าย่านนี้เนี่ยเป็นย่านคนรวยแล้วก็ย่านธุรกิจนั่นเองค่ะนะคะ วันนี้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ผู้บริหารคนเก่งนะคะ พร้อมกับคุณแก๊กนั่นเองค่ะเลยๆจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ที่มาของร้านคำว่าจีว่ามาจากไหนยังไงบ้างครับ
จีว่าหมายว่าในภาษาอังกฤษหมายว่าชีวิต ก็ให้ชีวิตให้ผู้หญิง
อืม อืม
ที่มีลูก ให้เขารู้ว่าไม่ใช่แค่ต้องดูต้องดูแลตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องทิ้งลูกที่บ้านเอาลูกมาใช้บริการดิฉันได้ที่นี่ค่ะ
อืม อ๋อ
มีบริการของเด็ก
ครับ
มีบริการเล็บให้แม่ทำผมทำทรีทเมนต์ทำสี
อืม
ค่ะ แล้วก็ในอนาคตจะมี waxing แล้วก็มีเอ่อ massage ค่ะ
แสดงว่ามาที่นี่มาสามารถมาได้ทั้งครอบครัวเลย
ใช่ค่ะ มาได้ทั้งครอบครัวพ่อมาได้แม่มาได้ แล้วก็เด็กๆค่ะ มาใช้บริการได้ค่ะ
อืม กลุ่มตรงนี้กลุ่มเป้าหมายหรือว่ากลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มไหนยังไงบ้างครับ
เอ่อส่วนมากเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่างชาติและห้าสิบเปอร์เซ็นต์คนไทยค่ะ
ครับ
ใช้บริการที่นี่ได้ค่ะ
อืม รู้สึกไงบ้างครับกับการมาใช้บริการที่นี่
คือจริงๆซาลอนที่เนี่ยมีคอนเซปต์ที่ค่อนข้างใหม่กว่าที่อื่น
ครับ
คือมันจะมีทั้งในเรื่องของการทำเล็บก็ได้ทำผมหรือแม้กระทั่งสมมติเกิดอยากแต่งหน้าก็จะมีช่างแต่งหน้ามาให้ด้วยนะคะ
อืม
และมีนวดอีกนวดหน้า และที่สำคัญที่ชอบมากที่สุดก็คือมีมุมสำหรับเด็ก ซึ่งเนี่ยเป็นจุดเด่นที่แก๊กไปที่ร้านทำผมที่ไหนเนี่ยไม่เคยเจอมาก่อนเลยค่ะ
อืม ครับ อืม นี่เรียกว่าเป็นจุดเด่นเลย
ก็ดีก็ จุดเด่นมากคือเราจะได้แบบมีเวลาลูกไม่ต้องปล่อยให้พี่เลี้ยงไปก็คือให้เขามาเล่นตรงมุมตรงนี้ค่ะ
อืมอ่ะสุดท้ายนี้นะครับ อยากจะให้ฝากเรื่องของการมาใช้บริการกับที่จีว่าด้วยครับ
เอ่อจีว่าคืออยู่ลาเชตโตแมนชั่นเอกมัยซอยสิบสองเอ่อ
อ่ะเอกมัยซอยสิบสองตรงตรงคอนโด
ซอยสิบสอง ตรง คอนโดลาเชตโตแมนชั่นค่ะ
ครับ อืม
ใกล้ๆวานิลาการ์เด้น
อืม
ค่ะ
ลูกค้าถ้าสนใจจะ book คิวหรือว่าโทรจองคิวติดต่อมาที่ไหนยังไงบ้างครับ
เอ่อหมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ สอง ค่ะ
อืม โอเค ได้
ก็อยากจะให้คุณแม่และคุณลูกนะคะมาใช้บริการกันที่นี่เยอะๆ เพราะว่าจริงๆคอนเซ็ปต์ที่น่าดีมากๆ แล้วก็ปลอดภัยสำหรับเด็กลูกของเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งงานเรื่องราวดีๆค่ะ งานนี้เอาใจนักช็อปนักชิมนะคะสำหรับ Black Canyon นะคะที่เอาใจคนรักพาสต้าและช็อกโกแลตนะคะด้วยโปรโมชั่นนะคะพาสต้า Choco Week นั่นเองค่ะนะคะ งานนี้เอาใจนักชิมนะคะสำหรับงานแถลงข่าวเปิดโปรโมชั่นใหม่ Pasta and Choco Week นะคะด้วยความหลากหลายของเมนูสไตล์ฟิวชั่นพร้อมกับเส้นพาสต้านะคะ ที่มีการนำเข้านะคะส่งตรงจากประเทศอิตาลีนั่นเองค่ะนะคะ และที่สำคัญเนี่ยถ้ามีการดื่มนะคะหรือว่าทานคู่กับตัวช็อกโกแลตนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะ ที่นำเข้ามาจากประเทศยุโรปนะคะ บอกได้เลยว่างานนี้ทั้งแซ่บทั้งอร่อย พร้อมกับเชฟดังนะคะ อย่างคุณพลตันทเสถียรที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวความอร่อยในงานนี้งั้นเดี๋ยวเราฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็งานในวันนี้เนี่ยเป็นการที่เราจะเปิดตัว เขาเรียกโปรโมชั่นพิเศษของ Black Canyon นะครับที่จะมีการนำเอาพาสต้าเป็นผลิตภัณฑ์หลักนะฮะจากบริษัท Agnesi ก็จะมีช็อกโกแลตซึ่งเป็นช็อกโกแลตที่ Black Canyon เองเนี่ยเรานำเข้าจากยุโรปนะเข้ามานำเสนอนะครับแล้วเราก็ได้รับเกียรติจากคุณพลซึ่งเป็นกูรูนะฮะหรือผู้เชี่ยวชาญทางด้านพาสต้าคนหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยก็ได้มาช่วยนะครับเผื่อคุณพลมีอะไรที่จะแนะนำเกี่ยวกับพาสต้าครับ
ครับ ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีครับก็ต้องบอกว่าในโปรโมชั่นนี้ก็จะมีทั้งหมด สาม เดือนด้วยกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะมีการใช้เส้นพาสต้าที่มาจากอิตาลีของ Agnesi นะครับมาทำเมนูสไตล์ฟิวชั่น ต้องบอกเลยว่าหลากหลายมีทั้งเนื้อปลาเนื้อหมูเบคอนเยอะแยะมากมายเชื่อว่ามากันทั้งครอบครัวเนี่ยครับคุณประวิตรต้องมีจานไหนสำหรับใครคนหนึ่งนะครับแล้วก็ความพิเศษของพาสต้าที่มาจากอิตาลีเนี่ยครับคือทาง
ครับ
Black Canyon เนี่ยจะต้มให้ได้ระดับ al dente ซึ่งเป็นเนื้อสัมผัสแบบที่คนอิตาเลียนรับประทานกันเราก็อยากจะแนะนำว่าคนไทยลองลองชิมในเนื้อสัมผัสแบบนี้ดูนะครับว่าจะชอบกันไหมซึ่งมาได้ตลอดสามเดือนเลยนะครับกับเมนูพิเศษทั้งห้าเมนูนี้นะครับ
ครับ